มาดูวิธีการสร้างใบผ่านรายจ่าย ประเภทใบผ่าน ให้เลือกเป็น เอ พี ใบผ่านการตั้งหนี้นะครับ เราเลือกนะครับคำอธิบายรายการในการค้นหาครั้งต่อไป ให้เปลี่ยนเป็นจากวันที่ให้เปลี่ยนเป็นให้เพิ่มด้านหลังเป็นขีดนะครับ ขีดค่าอะไรสมมติว่าค่าน้ำค่าค่าจ้างเหมาบริการ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีจ้างเหมาบริการที่มันเหมือนกันนะครับ สามารถที่จะใส่ว่ากองไหน ในวันนี้นะครับคำอธิบายรายการตรงนี้นะครับ ไม่ควรที่จะซ้ำกับใบผ่านอื่น เพื่อการค้นหานะครับ การตั้งหนี้ค่าใช้จ่ายจ้างเหมา บริการบุคคลภายนอก เดบิต สมมุติว่าจะ หนึ่งหมื่น บาท เพิ่มบรรทัด เครดิตเจ้าหนี้ บุคคลภายนอก หนึ่งหมื่น บาท เพิ่มบรรทัด เพียงเท่านี้เราก็จะได้ใบผ่าน เอ พี นะครับ จากนั้นเรา Copy คำอธิบายรายการนี้ไว้ กดบันทึกใบผ่าน ระบบก็ได้บันทึกและก็สร้างรหัสใบผ่านให้เรา จากนั้นเราพิมพ์ใบผ่านนี้ หรืออปิด แล้วก็ยกเลิกการการโชว์ฟอร์มนี้นะครับ ใช้ล้างข้อมูลไปก่อน จากนั้นเราเลือกใบผ่านรายการจ่าย แล้ววางจากการที่เราคัดลอกไว้นะครับ ใบผ่านจ่ายเจ้าหนี้ การค้าบุคคลภายนอก เดบิต หนึ่งหมื่น บาท อ่า เมื่อ เจ้าหนี้การค้าบุคคลภายนอกในใบผ่านรายจ่ายนะครับ จะมีภาษี รอนำส่ง เงินได้บุคคลธรรมดา หนึ่งหมื่น บาท หักไว้ หนึ่งร้อย เพิ่มบรรทัด แล้วก็ตัดจ่าย บัญชีกระแสหรือว่า กรุงไทย กระแสหรือว่าออมทรัพย์ นะครับ ออมทรัพย์นั้นถ้าเกิดว่าจ่ายใน กรุงไทยคอร์ปอเรทนะครับ ก็ตัดจ่ายในบัญชีออมทรัพย์ได้เลย สมมติว่าเราตัดจ่ายผ่านบัญชีกระแสนะครับ หนึ่งหมื่นลบหนึ่งร้อยเหลืออยู่ เก้าพัน เก้าร้อย นะครับ จากนั้นยอดเดบิตเครดิตก็จะเท่ากัน เราก็บันทึกไปผ่านได้เลย ระบบก็จะสร้างรหัส พี วี ให้เรานะครับ จากนั้น ให้เราพิมพ์ใบผ่านนี้หรือสร้างรายการใหม่ก็ได้นะครับ ล้างข้อมูลไปเลย จากนั้นรายการเดิมนะครับ เราก็วางไว้ คำอธิบายรายการ แล้วก็ใบผ่าน รายการทั่วไป บัญชีกระแส เก้าพันเก้าร้อย เพิ่มบรรทัด ตัดจ่ายจากออมทรัพย์ แล้วก็เพิ่มบรรทัด จากนั้น พิมพ์ บันทึกใบผ่าน เราก็จะได้ใบผ่าน เจ วี นะครับ พิมพ์ใบผ่านนี้ จะเห็นว่าคำอธิบายรายการที่เราวางไว้นะครับ ค่าจ้างเหมาบริการกองคลัง แล้วก็ล้างข้อมูลไปเลย ทีนี้ ครั้งต่อไปนะครับ ถ้ามียอด เดิม เราก็สามารถที่จะค้นหาตรงนี้ได้ จ้างเหมา กองคลังนะครับ แล้วก็โหลดแบบกลุ่ม ระบบก็จะค้นหาใบผ่านทั้งหมดที่มีชื่อเหมือน กับตัวนี้ กับคำอธิบายรายการนี้นะครับจะมี เอ พี เจ วี พี วี นะครับ การใช้งานการใช้งานก็คือ เราต้องเปลี่ยนชื่อนี้นะครับให้ไม่ซ้ำกับตัวเดิม สมมติว่าสำนัก ปลัด เราจะใช้ใบผ่าน เอ พี ตัวนี้ แล้วก็ไป คลิกที่รอบันทึกใบผ่านนี้ เขาก็จะเปลี่ยนเป็น J R เอ พี เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นใบผ่านถัดไป ใบผ่านถัดไป ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแก้ไขเงินจำนวนเงินนะครับคลิกที่ดินสอแล้วก็แก้ไขได้เลย หาก จำนวนเงินเท่าเดิม บัญชีเดิม ก็คลิกต่อไปได้เลย เขาก็จะ สร้างใบผ่าน เจ วี ให้ จากนั้น ตัวที่เหลือคือ พี วี คลิกไปเลยครับ เมื่อเราสร้างครบแล้วนะครับเรา สังเกตว่า มีบางตัวนะครับบางตัวที่เราที่จะแก้ไขเราสามารถคลิกที่ ใบผ่านในการรอบันทึกได้นะครับแล้วก็กลับมาแก้ไขได้ จากนั้นเมื่อแก้ไขเสร็จสิ้นแล้วให้กดบันทึกใบผ่านทั้งหมด คุณต้องการที่จะบันทึกใบผ่านทั้งหมดใช่หรือไม่ใช่ บันทึกเสร็จสิ้นแล้วนะครับ จำนวนสามใบผ่าน ต้องการพิมพ์ นี้เขาก็จะสร้าง ใบผ่านให้เราทั้งสามใบสามารถที่จะพิมพ์ครั้งเดียวได้เลย อันนี้คือการสร้างใบผ่านรายจ่ายนะครับแล้วก็โหลด แม่แบบ ตามกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มหนึ่งมีสามใบผ่านหรือสองใบผ่านเขาก็จะ โหลดมาให้เราตามที่เรา ตั้งค่าไว้ นะครับ สำหรับการดูย้อนหลังก็คือต้องมาที่รายงานและเครื่องมือดูรายการย้อนหลัง เขาก็จะ โหลดข้อมูลล่าสุดให้เรา สามารถที่จะย้อนกลับมาดูได้